สวนครับ ปลูกต้นไม้ไปด้วยครับ ปลูกนี่ครับพี่น้อง เลิกงานมานะครับ เลิกงานมานะครับ ฝรั่ง เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเบิ่งอ้อยสุพรรณ 50 นะครับเด้อ นี่ รีดน้ำนะครับ หน้าบ้านครับ สวนเล็กๆ หน้าบ้านนะครับ พี่น้อง นี่ครับ พอดีเลิกงานมา มีโอกาสได้ถ่าย นี่ ถ้าเหลืองแบบนี้พอรีดแล้วครับเนี่ย พี่น้อง พอรีดแล้ว เดี๋ยวบ้านสวนบ้านช่างนี่มีเครื่องรีดแล้ว เดี๋ยวนี้บ่ยากแล้วครับ ผมก็ปลูกฝรั่งกิมจูไปด้วย ข่าตะไคร้นะครับ พี่น้อง นี่สุพรรณ 50 คือกันครับ พี่น้องเห็นบ่ อ้อยกำลังงาม นี่ครับ พร้อมแล้วแบบนี้ ตัวนี้ก็เริ่มหวานแล้ว แต่ก็ให้โตอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลูกไว้นี่ ในเลาะห้องหัวห้องแค บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง นะครับ เลิกงานมา ความสุขผมอยู่นี่ครับ หลายคนถามว่าเป็นหยังคือปลูกนั่นปลูกนี่ ก็ตอบได้เลยว่าความชอบนะครับ หรือวิถีชีวิตที่ต้องการก็คือแบบนี้นะครับ สวนหน้าบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ วันหยุดครับ วันเสาร์อาทิตย์ผมก็ลงรีดน้ำ ตอนนี้สั่งขวด 300 มิลลิลิตรมานะครับ สิขายขวดละ 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทไว้ ถ้าหลายใกล้เคียงก็ส่งได้นะครับ ถ้าน้อยเกินไปก็เกรงใจค่าน้ำมัน <laughs> นะครับ ครับผม นี่แหละครับ ความสุขบ้านเฮาครับ กำลังเฮ็ดปัจจัยสี่พี่น้อง นะครับ ปัจจัยสี่คืออะไร หนึ่ง ที่อยู่อาศัย สอง เครื่องนุ่งห่ม สาม ยารักษาโรค สี่ก็คืออาหารการกินแหละพี่น้อง ถ้าเฮาอาหารการกินดี เฮาก็บ่ได้มีโรคมีภัยนะครับพี่น้อง นี่ครับ บ้านและสวนครับ นี่ครับ ใส่ไปจั่งซี้นะครับ ต้นนี้ปุ๊บนี่ แต่ตัวนี้คือแก่จัดแล้วพี่น้องนะครับ พอดีตอนนั้นบ่ทันมีเครื่องรีดนะครับ ต่อไปนี้ก็จะบ่ได้เอาไว้หลายแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง สวนหน้าบ้านครับ ให้พี่น้องเฮาได้เห็น อ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ นี่พร้อมแล้ว เสาร์อาทิตย์ก็จะเริ่มรีดน้ำ กะรีดเอาวันละ 20 ขวดนะครับ ขวดละ 20 บาทนะครับ พี่น้อง เนาะ นะครับ ความสุขมาฝาก พอแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ก่อนพี่น้อง ปลูกลำไยจักต้นก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม